รักร้ายนายมาเฟีย ตอนที่ 5/3 ต่อต้าน เวลา 23:45 น.เสียงโทรศัพท์มือถือสั่นดังทำให้ภูผารู้สึกตัว พร้อมกับควานมือไปหาโทรศัพท์ เพื่อที่จะกดรับสาย ดวงตาสลึมสลือด้วยความงัวเงียจากการเพิ่งตื่นนอน ก่อนจะหรี่ตามองดูชื่อบนจอมือถือ และพบว่าเป็นนายใหญ่ที่โทรมา ครับหัวหน้า ไปรับปลื้มให้ฉันที เขาบอกว่าฝนตกหนักแล้วก็รถเสีย หาทางไปบ้านไม่เจอ บ้านไหนครับหัวหน้า ก็บ้านที่มึงนอนอยู่นี่ยังไงล่ะวะ จะให้ผมไปรับมาที่นี่เหรอครับ แล้วคุณปราดล่ะ อย่าให้มันรู้เชียวนะ ลืมบอกว่าจะไปเซอร์ไพรส์มัน พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์พอดีไม่ต้องไปโรงเรียนนี่ เพราะงั้นก็ไปหาอะไรทำกันอยู่ที่บ้าน จัดเลี้ยงฉลองต้อนรับที่ปลื้มไปอยู่ด้วยก็ได้ คุณปลื้มจะมาอยู่กับพวกเราที่นี่เหรอครับ ภูผาตกใจที่ได้รู้แบบนั้น และถ้าเป็นแบบนี้เขาคงจะต้องมีเรื่องให้ปวดหัวอีกแน่ เพราะปราดคงจะไม่ยอม ตอนนี้แกรีบออกไปพาหนูปลื้มมาที่บ้านก่อน เดี๋ยวฉันจะส่งเบอร์ของปลื้มไปให้ จะได้ติดต่อหากันได้ ครับนาย ไม่กี่นาทีต่อมา ภูผาก็ค่อยๆย่องออกมาจากห้อง เขาหันไปมองที่ประตูห้องของปราดก่อนจะรีบเดินตรงไปยังหน้าบ้าน เราจะเอารถไป หรือว่าจะเดินไปดีนะ มันก็ไม่ได้ไกลมากนี่นะ ภูผาพึมพำและกำลังนึกคิด ถ้าหากเราเอารถออกคุณปราต้องรู้แน่ๆ ถ้างั้นก็เดินไปนี่แหละ พูดจบภูผาก็เดินออกมาจากบ้าน โดยไม่ลืมที่จะหันไปมองทางด้านหลังอีกครั้ง เพราะกลัวว่าปราดอาจจะตื่นขึ้นมาเห็น ทางด้านปลื้มตอนนี้กำลังนั่งรออยู่ในรถและพยายามที่จะสตาร์ทรถให้ติดแต่ทว่ามันก็ไม่ติดขึ้นมาสักที โอ๊ยรู้งี้เอาไอ้เชษมาด้วยก็ดีไม่น่าให้มันตามมาทีหลังเลย ปลื้มโวยวายให้กับความใจร้อนของตนเพราะดันรีบมาจนไม่อยากจะรอเชษฐา และพอมาเกิดเรื่องแบบนี้เขาก็ทำอะไรเองไม่เป็นสักอย่าง เสียงเคาะที่กระจกรถดังทำให้ปลื้มหันไปมอง นายมาได้สักทีนะ ปลื้มเอ่ยทักคนตัวสูงทันทีที่เห็นหน้า ผมจะเข็นรถไปที่ศาลาตรงนั้นคุณปลื้มคอยบังคับพวงมาลัยนะครับ เขาบอกพลางชี้ไปที่ศาลาข้างทาง คนในรถทำตามที่ภูผาบอกพลางมองภูผาที่หุบร่มเก็บไป เขาเดินไปด้านท้ายรถวางร่มลงบนกระโปรงหลังรถทำให้ร่างสูงเปียกฝนที่กำลังตกลงมาอย่างหนัก เขาออกแรงดันท้ายรถให้เคลื่อนตัว ภูผากางร่มออกเปิดประตูให้ปลื้มลงมาเขากลัวว่านั่งอยู่ในรถแบบนั้นแล้วปลื้มจะหายใจไม่ออกเพราะรถมันสตาร์ทไม่ติดเปิดแอร์ไม่ได้ นายจะเปิดให้ฝนมันสาดโดนตัวฉันทำไมเนี่ย ปลื้มโวยวายทันทีที่ประตูรถถูกเปิดออก ลงมาก่อนครับคุณปลื้มไม่ลงฉันจะนั่งอยู่ในนี้ ถ้างั้นก็เปิดกระจกด้านหลังลงหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกเรื่องนั้นฉันรู้หรอกนะรีบไปดูรถให้ก่อนสิ ปลื้มโวยวายด้วยความหงุดหงิดและรำคาญที่อีกฝ่ายออกความเห็น ฝนตกหนักขนาดนี้จะดูอะไรได้หรอครับ แล้วจะเอายังไง ปลื้มยังคงโวยวายก็ถ้าไม่เดินตากฝนกลับบ้านก็ไปนั่งหลบที่ศาลาก่อนก็ได้ครับเปิดกระจกแบบนั้นฝนก็เข้ามาเปียกเบาะนั่งหมดนะคุณ ร่างสูงบอกพลางมองไปที่กระจกประตูหลังที่เปิดออกและตอนนี้ฝนมันก็สาดเข้ามา ฝนตกแรงขนาดนี้ฉันคงไม่เดินตากฝนไปบ้านหรอกนะ งั้นก็ไปหลบที่ศาลาก่อนนะครับมาครับผมจะบังฝนให้ ภูผากางร่มพร้อมกางแขนรอรับร่างบาง ปลื้มรีบปิดกระจกและลงมาจากรถพร้อมกับมุดเข้าไปในอ้อมอกที่รอรับเขาอยู่ กลิ่นหอมจัง ปลื้มคิดแค่นั้นเขามองหน้าภูผาตอนที่วิ่งเข้ามาในศาลาก่อนจะเลิกมองว่ามาถึงด้านในแต่ฝนก็ตกแรงและสาดเข้ามาแถมยังหนาวมากอีกด้วย คุณปลื้มหนาวเหรอครับภูผาถามพร้อมกับก้มมองตัวเอง เสื้อผมเปียกโชกเลยถ้าเอาให้คุณก็กลัวว่าคุณจะหนาวยิ่งกว่าเดิม นายไปเปิดท้ายรถแล้วเปิดกระเป๋าใบใหญ่หยิบเสื้อมาให้ฉันหนึ่งตัวสิ ปลื้มออกคำสั่งพลางทำหน้าเชิด ได้ครับคุณปลื้ม ภูผารีบทำตามที่อีกคนสั่งเขากางร่มและวิ่งมาเปิดท้ายรถก่อนจะเปิดกระเป๋าใบใหญ่และค้นหาเสื้อตัวที่หนาๆให้ปลื้มแต่ทว่าในนั้นกลับมีปืนอยู่หนึ่งกระบอกทำให้ภูผาแอบคิดว่าคนที่ดูอ่อนแอแบบปลื้มจะกล้าจับปืนมายิงใครด้วยเหรอ แต่ว่าปลื้มก็อาจจะพกเพื่อความสบายใจและอาจจะไม่ได้ใช้งานมันก็ได้ ภูผาปิดท้ายรถและได้เป็นผ้าขนหนูมาแทนเสื้อเพราะมันผืนใหญ่และน่าจะห่มตัวได้ดีกว่า ฉันบอกว่าให้เอาเสื้อมาให้ไง นายเอาไอ้นี่มาทำไมเนี่ย คุณหนูเจ้าอารมณ์โวยวายอีกแล้ว แต่ภูผาก็พยายามอธิบายให้คนที่หงุดหงิดฟัง ผ้าขนหนูนี่แหละครับดีแล้ว มันพันได้รอบตัวคุณเลยนะ ภูผาตอบพร้อมกับพันผ้าขนหนูอ้อมตัวร่างบาง แต่ฉันสั่งเสื้อนะเฮ้ยขัดใจชะมัด ภูผามองร่างบางที่ทำท่ากระฟัดกระเฟียดหงุดหงิดใส่เขา พร้อมกับยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย แม้คนตรงหน้าจะทำตัวงี่เง่า แต่กลับดูน่ารักจนภูผาต้องเผยยิ้ม เป็นคุณหนูเจ้าอารมณ์อะไรขนาดนั้น ภูผาพูดออกมาลอยๆ สายตาก็มองไปทางอื่น แต่ปลื้มก็ได้ยิน และหันขวับมามองร่างสูงทันที ฉันเป็นคุณหนูที่เอาแต่ใจ รู้เอาไว้ด้วย เพราะงั้นก็อย่าขัดใจฉันอีก ปลื้มมองค้อนใส่ภูผาทำให้ภูผาค้อมหัวต่ำให้ ผ่านไปได้สักพัก คนปากเก่งอย่างปลื้มก็นั่งหนาวจนตัวสั่น ฝนมันคงจะไม่หยุดตกง่ายๆ เราเดินฝ่าฝนไปเลยดีไหมครับ ขืนอยู่แบบนี้ต่อคุณอาจจะป่วยเอาได้ ภูผาออกความเห็น แต่ดูเหมือนว่าคุณหนูปลื้มจะหงุดหงิดอีกแล้ว แล้วเดินฝ่าฝนไปฉันจะไม่ป่วยหรือไง ใช่ ปลื้มพูดเสียงสั่น ทั้งยังจามออกมา ดูท่าคุณหนูปลื้มจะเป็นหวัดเสียแล้ว ทำให้ภูผานึกกลัวว่าถ้าเกิดตนทำให้คุณหนูปลื้มเป็นหวัดแล้วก็ต้องโดนหัวหน้าลงโทษแน่ ขออนุญาตนะครับ พูดจบภูผาก็เดินเข้ามาใกล้กับร่างบาง จะทำอะไรของนายนะ ปลื้มจะขยับหนีแต่ก็ถูกมือหนาคว้าตัวดึงเข้ามากอด ผมตัวเปียกก็จริง แต่ว่าทำแบบนี้คุณปลื้มจะอุ่นขึ้น จะได้ไม่หนาวมากจนตัวสั่นเหมือนเมื่อกี้ แต่ฉันไม่ต้องการเอามือออกไปเลยนะ อย่าดื้อสิครับ เพราะถ้าคุณป่วยขึ้นมา ผมต้องโดนลงโทษแน่ นั่นมันก็เรื่องของนายไม่เกี่ยวกับฉัน ปล่อยสิวะไอ้คนขับรถ ร่างบางดิ้นขลุกขลักอยู่ในอกแกร่ง แต่ภูผาก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อย แถมยังนั่งลงที่พื้นตรงนั้น พร้อมกับจับตัวปลื้มให้นั่งลงมาในหว่างขาของตน โดยที่ให้แผ่นหลังของร่างบางแนบชิดติดกับหน้าอกแกร่ง และสองแขนก็กอดคนตัวเล็กเอาไว้แน่น ผมแค่เป็นห่วง กลัวว่าคุณจะป่วย ต้องขอโทษที่ผมทำอะไรล่วงเกินคุณ ช่วยนั่งอยู่นิ่งๆเถอะนะครับ จะได้อุ่นขึ้น ภูผาพูดบอกที่ข้างหูบาง ทำให้ปลื้มที่พยายามแข็งขืนอ่อนตัวลง นายอย่าเอาไปพูดบอกใครเชียวนะ ว่าฉันยอมให้นายกอดนะปลื้มไม่อยากให้ใครเอาตนไปนินทา ว่ามานั่งกอดกับบอดี้การ์ดของพี่ปราชญ์จึงเอ่ยสั่งห้ามพูดให้ใครรู้เรื่องนี้ ครับ ผมจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด แต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นคำสั่งของคุณหรอกนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าผมกลัวจะโดนลงโทษน่ะ นายนี่มัน ปลื้มพูดไม่จบ เขาหยุดค้างนิ่งเพราะคิดว่าเป็นแบบนั้นก็ดีแล้ว เวลาผ่านไปจนตี 5เชษฐาโทรมาหาเจ้านายของตนอยู่หลายสาย แต่กลับไม่มีใครรับ เพราะมือถือของปลื้มดันอยู่ในรถ ส่วนตัวปลื้มนั้นตอนนี้กำลังนอนขดตัวกลมอยู่ในอ้อมกอดที่แสนจะอบอุ่นของภูผาที่กลางศาลาข้างทาง เชษฐาตามสัญญาณ GPS ในมือถือของเจ้านายมาจนถึงรถที่จอดอยู่ข้างทาง คุณหนู คุณหนูอยู่ไหนครับ คุณหนู เขาร้องเรียกหาอย่างตกอกตกใจที่หาตัวคุณหนูปลื้มไม่เจอ แต่เมื่อหันไปมองในศาลาข้างทาง สองตาก็เบิกกว้างทันที เมื่อได้เห็นว่าคุณหนูของตนนอนอยู่ในอกของภูผา แถมยังมุดหน้าเข้าไปในอกแกร่งนั่นอีกด้วย เชษฐาเดินเข้ามาหาคนทั้งสอง ก่อนจะแตะบ่ากว้างเพื่อปลุกให้ตื่น ภูผาสะดุ้งขึ้นมาและรีบคว้ามือไปจับแขนของเชษฐาด้วยความตกใจ แต่ทว่าก็ต้องชะงักไปเมื่อเห็นปืนจ่อมาที่ด้านหน้าของตน ปล่อยคุณหนูของกู เชษฐาเอ่ยเสียงแข็ง กล้าดียังไงมากอดคุณหนูของเขา ขนาดตัวเขาที่อยู่กับคุณหนูปลื้มมาตั้งนาน ยังไม่เคยได้สัมผัสตัวกันเลย ภูผาใช้อีกมือเขย่าปลุกให้คนที่กำลังหลับสนิทตื่น เมื่อเห็นว่าเชษฐาดูท่าจะเอาเรื่อง ทำไม มีอะไร ปลื้มพูดแต่ก็ยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดู เขายังคงมุดอกภูผาและกำลังจะหลับต่อ คุณปลื้มครับ เชษฐาเอ่ยเรียกเสียงดังทำให้ดวงตาสวยรีบลืมตาพรึบขึ้นมา ก่อนจะหันมาหา มึงหายหัวไปไหนไอ้เชษ กว่าจะมาได้นะมึงอ่ะโอ๊ย ปลื้มร้องโอดโอยเมื่อขยับตัวจะลุก ทำให้เชษฐาต้องรีบเข้ามาพยุง แต่อีกมือก็ยังชี้ปืนไปที่ภูผาอยู่ เก็บปืนได้แล้ว ปลื้มเอ่ยสั่ง ครับคุณหนู เชษฐาทำตามที่บอก ไปเอาของในรถฉันขึ้นรถแกเลยไอ้เชษ ฉันจะได้ไปหาพี่ปราดสักที ครับคุณหนู ในขณะที่เชษฐาเดินออกไป ภูผาก็ลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก เพราะเขาปวดตัวไปหมด นี่ถ้าไม่เคยเป็นทหารมาก่อน เมื่อคืนภูผาคงจะทนนั่งอยู่แบบนั้นไม่ไหว ปลื้มมองร่างสูงที่กำลังยืนบิดตัวไปมา เมื่อคืนถ้าไม่ได้อกอุ่นๆของภูผา ป่านนี้คงได้หนาวตายไปแล้ว ที่บ้านพักของปราด ปลื้มเดินเข้ามาด้านในบ้าน โดยมีภูผากับเชษฐาเดินตามหลังเข้ามา พี่ปราดอยู่ห้องไหน ปลื้มหันมองไปทั่วบ้าน และเห็นว่ามันมีอยู่หลายห้อง จึงเอ่ยถามเพราะอยากจะไปที่ห้องของปราด ตอนนี้คุณปราดยังไม่ตื่นเลยครับ ยังไม่ตื่นก็ปลุกสิ ไม่ได้นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย ถ้ารีบปลุกผมได้ซวยแน่ ก็เรื่องของนายสิ ฉันจะไปปลุกเขา ถ้าคุณปลื้มทำแบบนั้น คุณปราดได้ไล่คุณออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้แน่ครับ ผมว่าเข้าไปพักที่ห้องรับแขกก่อนดีกว่า รอให้คุณปราดตื่นก่อน แล้วค่อยมาเจอกันเถอะนะครับ ก็ได้ ปลื้มยอมตกลงเพราะกลัวว่าพี่ปราดจะโกรธ จึงยอมไปที่ห้องพักตามที่ภูผาบอก ห้องนี้ของคุณปลื้มครับ ส่วนห้องข้างกัน ก็ของนายเชษฐา ขอบใจ ถ้างั้นก็เชิญพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน พูดจบภูผาก็ค้อมหัวให้เล็กน้อย ก่อนจะหันเดินไปเข้าห้องนอนของตน เวลา 9 นาฬิกา ปราดแต่งตัวหล่อเดินออกมาจากห้อง วันนี้หยุดนี่ครับ คุณปราดจะไปไหน ก็ไปเที่ยวไง อยากจะไปนอนกับพวกสาวๆน่ะ ไปด้วยกันป่ะพี่ ปราดบอกพลางยิ้มกว้าง เรื่องกินเรื่องเที่ยวมันก็เป็นเรื่องปกติของปราดอยู่แล้ว อีกอย่างช่วงนี้ก็ต้องมาเสแสร้งแกล้งทำตัวเป็นเด็กนักเรียนด้วย ทำให้เขาไม่ได้เที่ยวมาตั้งหลายวัน วันนี้เลยอยากจะออกไปดูว่าที่นี่มีอะไรให้ได้เล่นสนุกบ้าง จะเหมือนกับที่ภูเก็ตบ้านของตนหรือเปล่า คือเดี๋ยวก่อนนะครับคุณปราด คือว่าวันนี้เรามีแขกนะครับ แขกไหน ใครจะมา พ่อเหรอ ปราดพูดพลางกำลังทาแยมช็อกโกแลตลงบนแผ่นขนมปัง เสร็จก็ยัดมันใส่ปาก ปลื้มเองครับพี่ปราด ปลื้มเดินมาหาปราดที่ครัวและเอ่ยพูดด้วย นั่นทำให้ร่างหนาถึงกับตกใจ ปลื้มมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่ นายมาอยู่ที่นี่ได้ไง ปลื้มจะมาอยู่กับพี่ปราดครับ ใครอนุญาตให้นายมาอยู่กับฉัน รีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ปราดบอกพร้อมกับวางของในมือลง และเดินออกมาหาปลื้ม คุณพ่อเป็นคนอนุญาตครับ ถ้าหากพี่ปราดจะไล่ปลื้มกลับ ก็ต้องโทรไปขออนุญาตคุณพ่อก่อนนะครับ พ่อมีลูกคนเดียว คือฉัน นายไม่มีสิทธิ์มาเรียกเขาว่าพ่อ ปราดชี้หน้าต่อว่าปลื้ม ก่อนจะเดินกลับเข้าห้องของตน ปลื้มที่โดนต่อว่าก็เชิดหน้าใส่ เพราะเขาไม่แคร์ ร่างสูงหงุดหงิดอารมณ์เสีย ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพ่อต้องทำถึงขนาดนี้ และด้วยความไม่พอใจจึงโทรไปหาพ่อเพื่อที่จะถามให้รู้เรื่อง ทำไมพ่อต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยครับ พ่อส่งเด็กนั่นมาอยู่กับผม แบบนี้มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอ ให้เขากลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะพ่อ ปราดพูดกับคนในสายด้วยความหัวเสีย พ่อทำแบบนี้มันออกจะดูรวบรัดจนเกินไป ก็ที่แกบอกว่าไม่อยากแต่งงานกับหนูปลื้ม เป็นเพราะว่าแกยังไม่รู้จักน้องยังไงล่ะ ฉันให้น้องไปอยู่กับแก ทีนี้ก็จะได้รู้จักกันมากขึ้น ตอนที่แต่งงานเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันก็จะได้ไม่อึดอัด แต่ผมไม่แต่ง พ่อจะบังคับผมเรื่องอะไรก็ได้ แต่อย่าบังคับให้ผมรักใครหรือแต่งงานกับใคร ผมขอร้องเลยนะพ่อ เอาตัวเด็กนั่นกลับไป คำขาดของปราดทำให้ประกรณ์หงุดหงิดใช่น้อย แต่ในเมื่อพูดด้วยดีๆไม่ได้ เขาก็คงต้องบังคับลูกชายตัวดีของเขา แกฟังให้ดีนะว่านี่คือคำสั่ง เพราะงั้นฉันจะไม่ทำอะไรตามที่ใจแกต้องการ ฉันบอกว่าให้แกแต่งงานกับหนูปลื้ม แกก็ต้องแต่ง เพราะงั้นกลับไปทำสิ่งที่แกควรทำได้ละ พูดจบผู้เป็นพ่อก็วางสายไป ปราชญ์จึงหัวเสียที่พ่อกำลังบังคับเขาอีกแล้ว ถ้าพ่อจะเล่นแบบนี้ ก็ได้ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าผมต่อต้านพ่อขึ้นมามันจะเป็นยังไง ปราชญ์พูดกับตัวเองก่อนจะขบกรามแน่น ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรักร้ายนายมาเฟีย สวัสดีทุกๆคนนะคะคิดถึงคนฟังมากๆเลย เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเนาะเดี๋ยวหายไป3วันครับ หลังจากที่อัพหมอเก๊ตอนที่33ไป นี่ก็3วันแล้ว เพิ่งจะมาอัพเรื่องรักร้ายอีก <laughs> แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นหมอเก๊อีกสัก2ตอนนะครับผม แล้วค่อยมารักร้ายอีกทีนึงเนาะขอสลับสับกันลงนะ ส่วนหมอเก๊ก็แต่งจบไปแล้วแหละ แต่อัดเสียงไม่ทัน ไม่ใช่ มันต้องพูดว่ายังไงล่ะ มันไม่ค่อยมีเวลาว่างได้อัดเสียงอะ ช่วงนี้เดียก็จะเน้นเขียนจริงๆเลยนะทุกคน หากใครที่ อยากจะฟัง อยาก พูดผิด หากใครที่อยากจะอ่านก็ไปอ่านในลิสต์อะไรได้นะครับ ลงเอาไว้ถึงตอนที่7แล้วล่ะ พรุ่งนี้น่าจะเป็นตอนที่8แล้วอะฮะ แต่ว่าตอนนี้ในนี้ยังอยู่ตอนที่5อยู่เลย เสียงก็แปลกๆนิดนึงนะทุกคน มันอาจจะขึ้นจมูกนิดนึง เป็นหวัดครับ แล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่ว่าแบบอยากพูดกับทุกคนมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันในคอมเมนต์ดีกว่า ทักทายเดียเข้ามานะ เดี๋ยวเดียไปตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายจ้า